ไปก่อนนะ
นะครับเจ้าที่ตำรวจสั่งกำชับไว้เนาะนี้เราความพิสูจน์หลักฐานก่อน นะครับไอ้ทรัพย์สินอย่างนี้พรุ่งนี้เช้าก็มาเอา ข้าวสองเนาะผ้าห่มห้า แล้วก็ไอ้ อันนี้เนาะ ครับตาเองเนาะ
แต่เองก็เอาละอะไรนี่ไหม
เจอได้หลาย
หมอนี่หาเจอทุกงานเลยด้วย
อ้าวช่วยเหลือ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ออกช่วยเหลือสังคม
ทีเดียวเดี๋ยวก็ให้เข้ามา
ตอนนี้ใช่ไหมครับ
เอาเลยโอเคนะ ต้นนะครับหนึ่ง ถือไปก่อนถือไปก่อนเอาถุงที่มาเห็นกิ่งกระชากหน่อย มาช่วยกันถือช่วยกัน แทน มาอีกคนหนึ่งไหม มาอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง มา แล้วก็หนูมาช่วยกันช่วยกัน เดี๋ยวรับไปนะรับไปก่อนเดี๋ยวนี้นะ เอาไว้มา จับ ห่วงใย พี่น้องที่ประสบ กับปัญหาวาตภัยตรงนี้นะครับที่อัคคีภัย ก็ไม่เป็นไรถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นคนไทยแต่เราก็ถือว่าเป็นสิทธิมนุษยชนเนาะ เป็นคนเหมือนกันก็มาดูแลตามอัตภาพนะครับ แล้วก็ฝากด้วยว่า อยู่ที่นี่ก็ช่วยกันระมัดระวังด้วยโดยเฉพาะช่วงนี้ที่เป็นฤดูแล้งเนี่ยนะห้ามนะฝากเขาหน่อยแล้วกันให้ช่วยคนดูแลบ้านเมืองทำตัวให้เรียบร้อยอยู่ตรงนี้ให้มีความสุขแค่นั้นแหละเนาะโอเคขอบคุณมากเดี๋ยวเราก็จะไปกันต่อนะอ้าวขอบคุณครับขอบคุณครับ งั้น แล้วไปไหนต่อหนูไปเอง งั้นเดี๋ยวผมจะไปโอท็อปต่อ